วันนี้มารีวิวปืนยิงนังสกสติ๊กสแดงยิงอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็เป็นนรุ่นที่หัวใหญ่หน่อยนะครับเป็น,บบนเด็กเงียมนะหัวใหญ่ซึ่งรุ่นนี้ท้ายพับได้รุ่นนี้นะท้ายพับได้ซึ่งแล้วก็มีมียิงนกก็ได้ยิงปลาก,ก็ได้หัวใหญ่มากแล้วก็ยิงมียังยิงนกยิงปลามีก็มีลูกยิงปลาลูกยิงปลาแล้วก็มีแองเรเซอร์ มีเดสเซอร์ไหอันหนึง่งมีแถมยางยางังมีนกได้สองเส้นยางสองเส้นมีแถมยางยิงปลาให,หนึ่งเส้นเพิ่มเป็นสามเส้นลูกกรองยิงนกสองอันลูกกลองยิงนกสองอันแล้วก็มีลูกกระสุนหนึ่งไร้นะัดซึ่งอันนี้แถมทั้งชุดนะครับแล้วก็อันนี้ราคาพิเศษ1,850ถ้าจ่ายไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ สนใจนักก็ติดต่อ0 8 0 8 6 0 1 1ครับ 1, ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ